ยังไม่แห้ง
สวัสดีครับกำนันยำปูกับร้านน้อยครับผม อ่าเมื่อนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนหนองสำโรงวิทยาครับ มาหาหลานน้อยใบเตยครับเจอแล้วเจอแล้วเห็นปูบนหน้าเห็นไหม นี่ครับนี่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 หลานน้อยใบเตย เบิ่งวันนี้เฮ็ดจังได <laughs> มีเพื่อนด้วย หลานน้อยใบเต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 ย อ่านี่ครับหลานน้อย มาแล้วมาแล้ว บ่เห็นปูอีหลี <laughs> เพิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจังได อ่ะ ตามไปนะครับ ปกติผู้จะ ผู้จะไปรออยู่ที่อ่า ผู้จะไปรออยู่ที่หน้าประตูนะครับอยู่ที่หน้าประตูป้อมยาม ลบ
มานี่มานี่ข้ามมานี่เลยเร็ว
<laughs> คุณครูก็ดีด้วยพาเด็กน้อยกำ รถก็เข้ามาใน
รูดได้ยังไหนดูซิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไปเลยกลับเลย
เออบ๊ายบาย
เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า โอ้โห ไปแล้วครับ <laughs> นักเรียนผู้ใหญ่กับเด็กน้อยบ่คือกันนี่ครับ ยิ่งนัก ปอ ปอขี้ไก่นะครับไล่มาแต่ปอขี้ไก่อนุบาลไล่มาฮอดอ่ะปหนึ่งปสองปสามนี่ กระเป๋าหลายหลาย อ่านี่เพื่อนของใบเตย พอดีขึ้นไปชั้น เรียนสูงๆขึ้นไปบ่มีหนังสือจักเล่ม อ่า สองข้างทางก็เป็น ผู้ปกครองมารับหลานนะครับผม มารับลูกรับหลาน ใบเตยซื้ออะไรไหม ฮะ เหลือเงินกี่บาท
สามบาท
โอ้ย เหลือเงินสามบาทว่าซั่น
เร็ว
อ่าอันนี้ไอ้ชื่อไอ้ยังกันนั่นเนี่ยเมื่อกี้นี่ เพื่อนเขาชื่อว่าเหมือน ซื้อฝรั่งเนาะ
ก็ยิ้มนี่หายไปแล้ววะ
โอ้เหงื่อออกเลย ดูรถด้วยดูรถด้วย
เอาขนม
นี่เป็นอะไรนี่ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดอบ
วิวพอแล้วเหรอ เท่าไหร่เนี่ย อันนี้จะบาทเนี่ย
โอ้โห ย่ำขายขายสิบ่ทันหมดครับแม่ค้าก็ได้ย่ำโรงเรียนเลิก ผมเคยไปขายลูกชิ้นนะครับ ขายลูกชิ้นสีไทยนะครับ โรงเรียนหน้าหน้าโรงเรียน เซนต์แมรี่นะครับ
เพื่อนยุ่งอันนี้อันนี้ละห้าบาท
เด็กเก่งวันนี้มาปู่ถือให้มะ
อะ
กระเป๋าปู่ถือกระเป๋าให้
ไม่มันไม่หนักมันแค่
อ๋อมันไม่หนักใช่ไหม
มาขายคนเดียวปกติ สองบาทค่ะ จ่ายแล้วเนาะ ไม่เป็นไรพี่ไม่เอา ไม่ปกติปกติอะมาขายของใช่ไหม
กินติมเหรอ
เข้าโรงเรียนนะไม่เป็นไรไปเลยเข้าโรงเรียนกันนะมันจะคืออะไรอะเดี๋ยวฉันมีแบบ
อ้าวตัวนี้ อันละห้าบาท รถอยู่ด้านโน้นตรงตรงที่ผ่าบักตาลเมื่อคืนนี่ ไปแล้วครับ นี่แหละครับเพื่อบรรยากาศของ หน้าโรงเรียนเนาะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็มารับลูกรับหลานเนาะ อันนี้เป็นทางเข้าทางออกให้ทางเข้าทางออกเอ่อ ทางเดียวนะครับ ที่จอดรถก็สามารถจอดได้ทั้งสองฝั่งอยู่ฝั่งฝั่งโน้นก็สามารถจอดได้ แล้วก็ย่างย่างข้ามถนนมารับลูกรับหลานนะครับ หรือถ้าเป็นบางคนก็ จะมาจอดไว้เป็นที่นะครับถึงเวลารับลูกก็ อ่า มามาจอดไว้นี่นักเรียนก็จะรู้นะครับว่า รถของเจ้าของนี่จอดอยู่ไส เอ๊ะแต่คันนี้ก็จอดซ้อนคัน เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจอดซ้อนคัน แล้วมันจะไปหล่มไหมเนี่ย โอ้โหจอดซ้อนคันกัน แล้วเราจะออกได้ไหม ก็มีสามล้อนะครับมีสามล้อมอไซค์ โน่นรถผมจอดอยู่ไกลๆครับ ก็คงจะออกได้อยู่ <laughs> เพราะว่าคนบ่อยากย่างไกลนะครับ เมื่อนี้แดดเหรอครับ แดด แดดแล้ว อ่าถึงรถเราแล้ว กลับบ้านกันครับ มาแล้วหลานน้อย เป็นไงลูกวันนี้
ดีมากเลย
ดีมากเลยดิ
ใช่
เรียนสนุกไหม
สนุก
หายใจไม่อิ่มครับ
เอ้า
ใครเหรอ
แล้วทำไมแล้วทำไมหนูตอนหนูออกมาทำไมหนูไม่เจอปู่
ฮะ
ปู่แอบถ่ายหนูเลย
ใช่ปู่ก็แอบถ่ายหนูเดินลงมาแล้วก็หนูไม่เห็นปู่
ปู่แอบอยู่ต้นไม้เหรอ
ไม่ได้แอบเลยปู่ก็ยืนอยู่นั่นแหละ อ่ะ กินก่อน อ้าวอันนั้นเขาเรียกว่าขนมอะไร
แพนเค้ก
แพนเค้กเหรอมันอร่อยไหมปู่ลองชิมดิ
เด็กป หนึ่ง เทอมละ หนึ่งพัน ครับ
โห
ห้ามชาวบ้านเข้าโรงเรียนในวันหยุดราชการนะครับ ชุมชนชาวบ้านร่วมกันมี
อือหือ ยกโปรเลย
อะไรอ่ะ
น้ำ
โอ้วันนี้น้ำหนูหมดเกลี้ยงเลย
เหรอเอาจับไว้เดี๋ยวปู่จะเปิดให้
หนูเรียนคอมอ่ะ
จับ เอาจับจับสองสองมือ เดี๋ยวปู่จะเปิดฝามัน ตึ๊บเดี๋ยวนะ บักมาได้แล้ว การใช้ชีวิตนะครับใช้ชีวิตที่ อยู่กับลูกกับหลานนะครับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ <laughs> นี่คือเป็น ความฝันเป็นแรงใจของปู่นะครับผม ตั้งแต่หน่อยๆนะครับตั้งแต่หน่อยๆ <laughs> ตั้งแต่น้องแอ้แอ้หมดแล้วนะครับ รักมากนะครับแพงหลายนะครับกับหลานสาว ใครจะทำอะไรก็ได้แต่ถ้า <laughs> ยังกับหลานหน่อยเนี่ยผมบ่ยอมนะครับผม จะไม่ยอมให้หลานลำบากนะครับบ่บ่ยอมให้หลานลำบาก อ่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มารับหลานนะครับมารับหลานไปอ่ามาจากโรงกับเลิกโรงเรียนเนาะ
มือ เออดูนี่
มันอะไรเหรอ
อืมหนู <coughs> มือหนูเปื้อนหินที่เขาเทใหม่ไหม
อืมไปเล่นหินล่ะ
เล็กๆแต่ว่าหนูไม่ได้เล่นนะหนูก็นึกว่ามันแห้งแล้วหนูก็เลยเดินขึ้นไปห้องปหนึ่งจะไป้เรียนอังกฤษ
โอ โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ไปล้างเอาไปล้าง อ้าวสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ผมปูกับหลานน้อยขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ